ดูไอ้อ้วนทำสกปรกแล้วมันขุดดูดิ พอมันขุดออกมา มันสกปรกเห็นไหมนะ ดูนี่ รับทำใช่ไหม
รับบอกพ่อไม่ต้องโวยวายเลยนี่ผมมีนี่เสี่ยวมี่
ผม
True Clean ดับเบิลยู ยี่สิบ เครื่องดูดฝุ่นที่ถูและดูดได้ทั้งพื้นแห้งและพื้นเปียก ไอ้คราบทรายธรรมดาธรรมดาแบบนี้จิ๊บจ้อยนะพ่อ
บอกได้เลยว่าเสี่ยวมี่ตัวนี้คือตอบโจทย์คนเลี้ยงสัตว์แบบเราจริงๆ ใช้งานได้สะดวกสบายแถมประหยัดเวลาอันนี้ดูดแห้งธรรมดานะเดี๋ยวจะมาดูดถูเปียกให้ดูว่าสุดแค่ไหน
ใช้ อีก ว่า ไม่ว่าจะเป็นคราบแห้งคราบเปียกแค่ไหนเสี่ยวมี่ True Clean ดับเบิลยู ยี่สิบ จัดการได้หมด
แถมเครื่องยังทำความสะอาดผ้าถูพื้นกับหัวแปรงอัตโนมัติหัวแปรง
อีก
Wow.
เขามีขนาดใหญ่ทุกคนเรื่องดูดเส้นผมหรือขนสัตว์นี่ชิวๆมากสวยน้ำหนักเบาเราสามารถพาไปทำความสะอาดตามพื้นที่ในบ้านได้แบบสบายๆเลยเสียงก็ไม่ดังมากด้วยทุกคนน้องหมาน้องแมวไม่ตกใจด้วย
ดีไซน์ แถม ใช้งานง่ายตอนซื้อมาเขาแถมอุปกรณ์ให้เพียบเลยราคาเบาๆฟังก์ชันเต็มแบบนี้แล้วจะไม่ให้โอลาฟจัดได้ไงทุกคนนี้แหละทุกคนไอ้อ้วนมันซนบ้านเลอะของมันต้องมีครับ
เลย อย่าง ทำ ครับครับชอบไหม ชอบครับ